ถ้าพูดถึง อาหาร
อ่ะอาหาร
ชอบอะไร
แม่อาหารเหรอจริงๆอาหารชอบเยอะพี่ <laughs> ชอบหลายอย่าง <laughs> ต้องมาดูอย่างนี้ดีกว่าเรามาเล่ากันอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
5อาหาร เร็วๆเหมือนหนังที่เราคุยกันตั้งแต่
อืม
EP แรกนะครับว่า5อาหารในดวงใจพี่เจี๊ยบก่อนก็ได้นะ5อาหารในดวงใจของพี่เจี๊ยบอะมีอะไรกันมาบ้าง
ครับ หนึ่งเลยนะฮะ
เออ
กะเพราเนื้อสับราดข้าวไข่ดาวกรอบ
โอ้โห ผมว่าโดนใจหลายๆคน
ฮะ
<laughs> กะเพราเนื้อ
จะไม่เบื่อ สอง ไข่พะโล้ฮะ
ไข่พะโล้
อืม นะฮะ
กะเพราอย่างนี้ดีกว่าเอาตัวแรกก่อนเลยกะเพราเนื้อเนี่ยมีร้านในดวงใจไหมพี่
อ่าครับ จริงๆแล้วนะครับกะเพราเนื้อผมชอบไปแบบทุกที่
อ๋อทานได้ทุกที่
ทุกที่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นอาหารประจำชาติเลย
อืมคือ test ไปเรื่อยๆร้านนู้นร้านนี้ไม่มีร้านในดวงใจหลักๆอืม
ใช่ครับคือชอบ คือเปลี่ยนไปเรื่อย ถ้าร้านในดวงใจชอบทำกินเอง
เอาทำกินเองโดนกว่าใช่ไหม
อ่า แต่ว่าไปที่ไป ร้านในดวงใจเออคิดออกแล้ว
อืม
ชอบที่ ร้านอาหารในฟู้ดแลนด์ถูกและดี
อ๋ออืม
ก็จะเป็นร้านนี้ก็อยู่ ใน
ฟู้ดแลนด์ที่พี่แจ็คสันหวังไปทานมาเปล่าร้านตรงนั้นใช่ป่ะ
ฟู้ดแลนด์เนี่ยแหละครับ ไม่ใช่ป่ะ
เขาไปทานไอ้นี่ไงข้าวผัดอเมริกันเนี่ยที่ในฟู้ดแลนด์
อ่า ก็คือชอบถ้ากะเพราเนี่ยชอบทานที่ฟู้ดแลนด์นึกออกเร็วๆนะครับแล้วก็ถ้าไปตามต่างเดินทางอะไรแบบเนี้ย
อืม
อาหารตามสั่ง
ก็จะสั่งเมนูนี้เลยอืม
ใช่ครับ ถ้าไม่มีก็เป็นกะเพราไก่ไข่ดาวอะไรแบบนี้ฮะ
อะไรเงี้ยโอ้โหเขาเรียกว่าอาหารสิ้นคิดป่ะเนี่ย
นะครับ แต่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังครับ
อืม
นะครับ สองก็คือไข่พะโล้
ไข่พะโล้
ยิ่ง ไข่พะโล้ แถวสายยโสมที่สุพรรณบุรีครับคือเขาจะต้มไข่พะโล้เป็นแบบ
อื ม แข็งแข็งนะเด้งอืม
เป็นแข็งแข็งดำๆเลยครับแล้วก็หมูสามชั้นเนี่ย หนังของเนื้อหมูสามชั้นเนี่ยมันกรุบ
อื
กรอบนะครับ เนี่ยกะเพรา
มโอ้โหเป็นเมนูที่ผมว่าหลายคน <laughs> ฟังแล้วก็
แล้ว
get เหมือนกันเลยนะ
แล้วถ้ากินกับกะเพราได้จะดีมากก็คือกะเพรานี่คือเผ็ดร้อนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ อ่า
ตัดกับน้ำของไข่พะโล้เนี่ย
พะโล้ ออกเค็มหวานอื
หวานใช่
มโอ้เฮ้ยเข้าทางกันเข้าทางกัน
อันนี้นะครับนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็น ไข่เจียวหมูสับกรอบๆอ่า
<laughs> กรอบๆอืม
ง่าย
อันนี้เปล่าเจ๊ฝ่ายเปล่า
ๆไม่
ไม่เจ๊ฝ่ายเปล่าเจ๊ฝ่ายเขาดังไข่เจียวนะ
ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ไปชิมครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ย ชอบทำทานเอง
อ๋อทำนั่นเอง
แล้วก็คือไข่เจียวหมูสับเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำทานง่าย
ครับ
นี่แหละครับ
มีสูตรเฉพาะไหมพี่แบบของหมู ไอ้ไข่เจียวนี่มันหลายสูตรมากนะบางคนบีบมะนาวไม่บีบมะนาวเทสูงให้มันฟูชอบแบบกรอบหรือว่ายังไงหรือชอบนุ่ม
ไอ้ละผู้ชายเนี่ยคือแบบชอบแบบง่ายๆที่สุดก็คือ
ๆอ๋อ
หมูสับ กับกระเทียมใช่ไหมครับสับเข้ากันแล้วก็ใส่รากผักชีนิดนึงพริกไทย
อืม อืม อืมอื
น้ำปลาหน่อยนึงนะครับ
ม อืมอืมอืมแล้วก็ตีแล้วก็
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็อาจจะเอา หมูสับไปเจียวในกระทะก่อนแล้วก็ขึ้นมา
อืมอืม อืม
แล้วก็
ค่อยใส่ในไข่อ๋อ
ใช่ นะครับจะได้แบบ
นะจะได้ไม่ไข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 ่กันพอดี
ผัด จะได้สุกพอดีกันใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวหมูดิบ
ครับผม
อืม
แล้วก็ ลำดับที่สี่ก็ชอบเป็นหมวดหมู่เลย
อืม
ชอบอาหารอีสาน
อ๋อเป็นแบบเซตเลย
ส้มตำไก่ย่าง
อืม
ส้มตำไก่ย่าง
น้ำตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่ครับเนี่ยแหละชอบอาหารอีสานกินได้ไม่เบื่อแล้วก็อีกอันก็คือ
อืม อืม
อาหารรสจัด อย่างเช่นแบบ
ครับ
อาหารใต้
อืมอาหารใต้อะอะไรอ๋อผัดสตออะไรเงี้ยนี่ตรงหน้าบ้านก็มีเนี่ยร้านเนี้ยผัดฉลอม
สตอ ผัดสตอแกงเหลือง ใช่ใช่ครับ ก็ ชอบเนี่ยนะครับอาหารใต้
อืมชอบชอบอืมชอบอาหารใต้อ๋อ
ครับผม แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ย
อืมมีร้านเฉพาะไหมพี่
เอ
เผื่อแนะนำท่านผู้ฟังอยากไปดูมั้ง
อ จริงๆแล้วเนี่ย
ดูอาจจะ
ผมเนี่ยชอบไปทานร้านข้าวแกงก็คือถ้าร้านอาหารใต้เนี่ยในซอย วังหินเนี่ย
อืมชื่อร้านอะไรพี่
ที่อยู่ก่อนถึงวัดลาดพร้าวอะครับ
อืม
นะครับเป็นร้านข้าวแกงมีหลายอย่าง
อืม
ชอบแบบนั้น
อืมชอบอาหารใต้นะ
นั่นแหละครับ ครับผม
ต้องมาบอกเนี่ยเราชอบของเมนูของพี่เจี๊ยบนี่มีก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้มีแต่ว่าไม่ได้นึกแต่ถามว่า ถ้า เดี๋ยวมันจะเลยห้าสิถ้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชอบนี่ครับชอบเย็นตาโฟ
อ๋อ ชอบเย็นตาโฟ
ชอบเย็นตาโฟชอบ เส้นใหญ่ราดหน้า
อืมอืม
ผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
นั่นแหละครับพูดอย่างนี้แล้วถ้ามีโอกาสนะครับเราสองคนเนี่ยคิดว่า
นะเราจะพาไป
น่าจะออกไปนอกสถานที่บ้าง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปหาไฮไลท์เดี๋ยวอันนี้มันเร็วๆนะอันนี้ว่าอะไรขึ้นมาในหัว
นะครับ พี่ต่อชอบอะไรบ้าง
ผมเนี่ยหลักๆเลยนะชอบมากๆเลยอ่ะ
อืม
นะข้าวขาหมูพี่
อื
เดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้วไงคือ
ม อืม
มันไฮไลท์มากๆนะผมเมื่อก่อนเนี่ยผมไปกับเพื่อนไปกับไอ้จอนเนี่ยซัมบาโวเนี่ยแหละ
อืม ฮะ ครับ
ไปที่บ้านขุนคลองมันจะมี
ครับ
ขาหมูร้านขาหมูเป็นแบบกะละมังถาดใหญ่ๆแล้วก็มีร้านอย่างอื่นไปเนี่ยผมมันจะไปกินแล้ว
อืม อืม ครับ
สมมติจอนกินขาหมูธรรมดาผมมันจะกินคากิพี่ผม
อืมคากินี่คือ
<laughs> ขาล่างของมัน
ขาล่างก็คือแล้วก็มันๆใช่ไหมอืม
ช่วงหลังใช่เป็นอันเป็นมันกับเอ็นไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่
ครับครับ
ก็ชอบขากิคากินะครับในข้าวขาหมูมากก็
อืม อืม
ข้าวขาหมูเนี่ยก็สามย่านเนาะแล้วก็มีข้าวขาหมูตอกซุงอย่างเงี้ยก็เป็นร้านที่โอเคเลยนะครับแล้วตอนนี้ชอบอีกอันหนึ่งคือ
ครับ ครับ
ขาหมูตีสามอยู่ตรงใกล้ๆใกล้ๆแถวแถวเยาวราช
อืม
นะอันนี้ก็อร่อยโหเปื่อยมากพี่เขาไม่ได้มีมีดนะเขาใช้ทัพพีสับเอาด้วยความที่มันเนื้อมันยุ่ยมาก
อืม มันนุ่มมากใช่ไหมครับ
เขาไม่ผมก็งงเอ๊ะเขาขายยังไงปกติมันน่าจะมีมีดสับใช่ป่ะเขาใช้ไอ้นี่สับสับเอาก็เป็นร้านหนึ่งที่อร่อย
อืม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะปล่อยตอนกลางคืนด้วย
ใจซามยามดึกมากเลย
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
<laughs> โหดมากอืม
แล้ว
ครับ
ข้าวขาหมูเนี่ยต้องทานกับอะไร
ข้าวขาหมูเนี่ยมันก็ด้วยตัวมันเองเนี่ย
อืม
มีลักษณะมันเป็นเค็มหวานคล้ายๆพะโล้อะพี่เจี๊ยบ
ครับ
เขาก็จะตัดด้วยน้ำส้ม
อืมน้ำส้มพริกเหลืองๆใช่ไหม
นิดนึง ใช่ใช่ที่เหลืองๆแล้วบางคนก็กินกับผักกาดดองอย่างผมเนี่ยไม่ชอบเปรี้ยวเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวผมก็จะตัดมันด้วยผักกาดดองแทน
อ่า อืม
แล้วก็กินกระเทียมเป็นเม็ด
ถ้าพี่เนี่ยข้าวขาหมูเนี่ยพี่ต้องขาดไม่ได้เลยนะครับ
ๆอืม กระเทียมเออกระเทียมสดเป็นเม็ด
กระเทียมสด แล้วก็พริกขี้หนูสีเขียว
ๆเออ กินไปกัดไปนะมันตัดเลี่ยนไปในตัวนะอืม
นี่แหละครับนี่แหละครับ ฮะ มีอีกร้านที่เคยไปทานนะครับอยู่ตรงในปั๊มปตท
ครับ อืม
ทางไปจตุจักรอะ
ทางไปจตุจักรโอ้โหอร่อยพี่
ก็คือแบบเขาจะแบบ เป็นขาหมูต่างหาก
อืมอืมอืม
แล้วก็จะขายพร้อมกับ ต้มจืดหมูบะช่อ
ครับ ครับอืม
แค่สองอย่างเนี่ย
อืม
เจริญอาหารแต่ถามว่าถ้า วันนี้พี่ต่อบอกว่าทานไม่ได้แล้วเพราะอะไรครับ ไขมันใน
อ้วนนะดิพี่ <laughs> มันจะอ้วน
อ้าวก็มีวิธีทานอีกแบบหนึ่งไงคีโตไง
อ๋อ เอา ketogenic ใช่ไหม
ketogenic ก็คือทานมันได้แต่ว่า
อืม
วิธีการทานไม่ให้อ้วนเลยเนี่ยคีโตเนี่ยที่
ครับ
หลายๆท่านทานกันเนี่ย
อืม
ก็คือ ทานไขมันได้ก็คือระบบเนี่ยฮะคือฝึกร่างกายให้ใช้ไขมัน
ใช่ครับ
เพราะที่ผ่านมาทั้งชีวิตของเราเนี่ย
ใช้พลังงานจากน้ำตาล
ใช้พลังงานจากน้ำตาลน้ำตาลมาจากไหนมาจากแป้ง
ใช่ครับ
ข้าวแต่ถามว่าถ้า คีโตอยากจะลดความอ้วนใช่ไหมครับเดี๋ยวหลังจะมาคุยให้ฟัง
เดี๋ยวมาคุยเรื่องคีโต
ก็คือใช้พลังงานจากไขมันร่างกายเราต้องปรับใหม่
ครับให้เป็น ketosis นะเข้าสู่ ketosis
ใช่ครับก็คือให้ร่างกายเราอยู่ในภาวะคีโตซิสก็คือร่างกายดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานแล้ววันนั้นเนี่ยพี่ต่อจะกลับไปทาน
ครับ ใช่ แทนพลังงาน นะครับ
ขาหมูได้แต่ขาหมูเนี่ยพี่ต่อห้ามทานกับข้าวเด็ดขาด
ครับ ใช่ต้องทานเพียวๆไป
ทานเพียวๆนั่นแหละครับไขมันกับโปรตีน
โอ้ ใช่ครับโปรตีนก็
คีโต
low carb high fat
ใช่ครับ
นะครับก็เน้นที่ fat ซึ่งขาหมูนี่ก็เป็น fat ชนิดหนึ่งนะซึ่งจริงๆแล้วไขมันสัตว์ก็เป็นไขมันดี
ใช่ครับ อืม
นะครับถ้าไม่ปรุงแต่งเยอะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาคุยเรื่องการทานแบบคีโต
ครับโอ้นี่มีหลายสูตรน่าสนใจนะครับ
ก็คือ ผมมาค้นพบ
อืม
ที่มาค้นพบก็คือ
ครับ
เราทานหมูกรอบได้อย่างสบายใจเลย
อืม
ว่าอ๋อ สิ่งที่เราชอบเนี่ยมันมีวิธีการทานและแบบไม่อ้วนนั่นก็คือคีโตเนี่ยแหละ
อืม ketogenesis นะ
เรากลับไปทาน
ketogenic
หมูกรอบได้
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ ขาหมูได้ใช่ช่วงก่อนผมก็คิดอย่างพี่นั่นแหละ
ขาหมูได้ นี่แหละครับแต่เราต้องมีระเบียบวินัยกับตัวเองไงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ต้ องเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแล้วก็จะดีนะครับก็จะลงนะครับ
ใช่ครับต้องศึกษา เขาบอกว่าซิกแพคกล้ามท้องอะครับ
อืม
ถูกสร้างในห้องครัว
อืม
ไม่ใช่การออกกำลังกายนะจริงๆแล้ว80-90%เนี่ยมาจาก
การกิน
ใช่ครับโภชนาการเลย
โภชนาการ
นะครับ
นักโภชนไอพวกนักยกน้ำหนักอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆคนจะลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายแทบตายถ้าคุณไม่ควบคุมเรื่องอาหารการกินเนี่ยยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับต้อง
ครับ ครับ
ควบคู่กันไปถึงจะได้นะครับ
อืม ครับผม พี่ต่อพูดถึงข้าวขาหมู
ครับ
แค่อย่างเดียวเลยอย่างที่สองคืออะไรครับ
อย่างที่สองเนี่ยที่ขึ้นมาในหัวเราเลยนะผมเป็นคนชอบมากเลยอันเนี้ย เป็นคนมีอยู่ช่วงหนึ่งครับผมใช้ชีวิตกินมังสวิรัติพี่ 4 ปีเลยนะไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเลยแต่ตลอดเวลา
อืม ผมก็เคยผมก็เคย
<laughs> ผมอยู่ไม่กิน 4 ปีตลอด4
ครับ
ปีเนี่ยตอนนั้นไม่กินเนี่ยผมลืมรสชาติเนื้อสัตว์ได้หมดเลยมีอยู่
ครับ
ชนิดเดียวที่ผมลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้คือ
คือเป็ด
อืม
เห็นเป็ดย่างไม่ได้แบบ
<laughs>
<laughs> ชอบเป็ดย่างมาก
ครับ
ทุกครั้งแบบผมลืมก่อนตอนเด็กๆตอนก่อนชอบกินกุ้งชอบกินอะไรอย่างเงี้ยครับเราแล้ว
ครับ
ลืมได้ไม่สนใจ
เป็ดย่าง หนังแดงๆเดี๋ยว
ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เป็ดพะโล้นะอ่าครับ
ไม่ใช่เป็ดพะโล้เป็ดย่างอ่ะเป็ดย่างที่เหมือน MK อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของผมพิเศษกว่านั้นผมชอบเป็ดย่างอยู่เจ้าหนึ่ง
อ่าครับครับครับ ครับ อืม
ก็คือ บอกชื่อเลยชื่อเป็ดย่างเป็ดย่างห่านย่างท่าดินแดง
อ๋อ
อ๋อ คือเป็น
ต้องไปชิมแล้วต้องไปชิมแล้ว
เป็ดหนังกรอบพี่
ครับ
มันอร่อยมากแล้วความพิเศษของมันก็คือ
อืม
ผมเคยซื้อกลับบ้านมันก็อร่อยทุกกินที่ร้านไม่ได้นะ
อืม
ต้องกินที่ร้านนะซื้อกลับมานะไอ้หนังมันจะไม่กรอบไง
อืม
แล้วมันแห้งๆอร่อยผมชอบอย่างเป็ด MK เนี่ยก็โอเคแต่แบบเคยกินแล้วอะเป็ดหนังกรอบอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยกรี๊ดอะแบบชอบมากๆนะสองอย่างแล้วแนะนำไปนะครับห่านย่างท่าดินแดงเป็ดย่างห่านย่างท่าดินแดงอยู่ตรงแถวเส้นลาดพร้าวเนี่ยนะ อยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ยพี่
อืม
ชื่อลาดพร้าวอะไรผมจำไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยว
search ดูก็ได้ครับ
คราวหน้าเดี๋ยวเราไปบุกที่ร้านเลย
ใช่ครับใช่ครับโอ้โหอร่อยครับเป็นเมนูในร้านเขาไม่มีเมนูเยอะพี่มีอยู่ไม่กี่อย่าง
นะ อืม ครับ
แต่แบบโดนทั้งนั้นนะไฮไลท์เขาก็เป็นห่านย่างอะไรห่านพะโล้อะไรอย่างงี้ก็มีทั้งห่านพะโล้เป็ดย่างอะไรเงี้ยอร่อยมากแต่ว่าต้องไปก่อนบ่ายสองนะส่วนมาก
ครับ อืม อืม
บางทีเกินบ่ายสองไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้กินไอ้เป็
ครับ
ดหนังกรอบนี่อร่อยมากคุณแม่ที่บ้านผมชอบหมดทุกคน ก็สองอย่างแหละนะครับอันนึงก็คืออาหารใต้เป็นคนชอบแกงไตปลาพี่
อืมแกงไตปลาเนี่ยต้องทานกับไข่พับ
ไข่พับอ๋อที่พูดปิ้นๆออกมาใช่ไหม
ใช่ไหมไข่เจียวใช่ไข่เจียวอ่ะไข่เจียวนี่แหละ
อ๋อเอาไข่เจียวไข่เจียวโอ้
ใช่เจียวเจียวนะ
ถูกกันมากเลยอืมแหมเจอกับไข่เจียวพี่ยมเนี่ยได้เรื่องเลยนะเออไข่เจียวนะครับร้านที่ผมชอบเนี่ย
ใช่ครับ นะ นะ
เออเป็นร้านของพี่ พี่สุภักษรเนี่ย
อืมครับ ไอซ์
บ้านไอซ์บ้านไอซ์อยู่ตรงแถวแถววัดเสมียน
พันไอซ์อ่า อ่าครับผมครับแต่นี่ขึ้นห้างแล้ว
ซอยวัดเสมียนนะ บ้าน ขึ้นห้างแล้วเหรออ๋อ
เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีนะ
ครับอ๋อเหรอเออต้องโดนละคืออย่างนี้ครับ
ครับครับ ครับ
หลายคนอาจจะเอ๊ะทำไมต้องเป็นบ้านคืออย่างนี้ครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบแกงไตปลาประเภทที่เป็นน้ำราดพี่เจี๊ยบนะแกงไตปลาบางคนก็เป็นน้ำราดบนข้าวราดขนมจีนแต่ที่บ้านไอซ์เนี่ยแกงไตปลาเขาจะเป็นถ้วยเหมือนเป็นน้ำพริก
อืม ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจะต่างกันตักแล้วก็คลุกข้าวซึ่งผมชอบแบบนั้นมากกว่ามันจะแห้งๆคุกิคุกินะครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นอาหารไฮไลท์ที่แบบโอเคเลยนะครับ
อยากจะบอกนะครับว่า ตอนนี้เราบันทึกเทปตอน สามทุ่ม สามทุ่มนี่ครับ
อืม
หิวขึ้นมาทันทีครับ
<laughs> จี๊ดเลยอ่ะ
ฮะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับก็คือคิวของพี่ต่อเนี่ยดรสาภาพเนี่ย คือ7วันเนี่ยฮะมีคิวได้วันเดียวครับก็คือ วันอังคารนะฮะ เพราะวันอื่นไม่ได้เลยนะฮะถ้าที่ผ่านมาเนี่ย เราหลุดนัดหลุดคิวกันมาหลายครั้งแล้ว
อืมอืม
โดยภารกิจของเราทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราต้อง
ใช่ ครับ หาวันเวลาละ
ไลฟ์สดก็ ไม่สะดวกแล้วใช่ไหมครับคิดว่ามาบันทึกเป็นเทปแล้วก็
เออไม่สะดวกใช่ใช่
เราอย่างน้อยเราสองคนยังได้เจอ
อืมอืมอืมครับ
เราเจอหน้าค่าตากัน
อืมใช่ใช่
กลับมาทำรายการเหมือนเดิม
อืม
นะครับ
ครับก็เดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้ก่อนนะสัก 3 EP ก่อนแล้วดูว่าจะรู้สึกกันยังไงเนาะ
ครับผมครับ ครับ ครับครับ
ก็สามละ
อย่างที่4 ครับ
สามอย่างที่สี่เนี่ยนะก็ผมก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารประเภท ใต้ไปแล้วใช่ไหมครับอีกอันก็คืออาหารเหนือ
อืม อืมของผมไปอีสานนะ
ครับ <laughs> ผมเป็นคนชอบอาหารเหนือพี่
ครับครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพ
ครับ
เราทานอาหารประเภท
อืม
ลาบส้มตำเนี่ยในชีวิตอ่ะในชีวิตเนี่ยใช้หมดพอไปทานลาบทางเหนือเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เฮ้ยได้ผมเป็นคนชอบลาบทางเหนือเพราะว่า
อืม
ทางเหนือเนี่ยมันจะเป็นลาบอีกแบบหนึ่งที่โดยเฉพาะลาบจากอย่างจังหวัดแปลกๆอย่างจังหวัดน่านอย่างเงี้ยที่เขาใส่มะแขว่นอะไรเงี้ยอันนี้ชอบเป็นพิเศษก็เป็นอาหารเหนือ
อืม ครับ ครับ อืม
เราสองคนเริ่มต่างกันนิดหน่อยนะ
อ่า อ่าอ่า
อาหารเหนือเป็นอาหารที่ผมชอบนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยว
ชอบเหมือนกันแต่เดี๋ยวมันจะเลยห้าเดี๋ยวมันจะเลยห้า
เออ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อืม
อืม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันเป็นความใกล้ชิดอ่ะพี่เราเคยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมตอนเรียนหนังสือนะผมก็น้ำตกที่ตักเลือดแล้วก็ราดตั้งแต่แบบกินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันก็ยังคงเจอที่ไหนก็คงยังอยากกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งน้ำซุปอร่อยอร่อยเนี่ยนะก็เป็น5อาหารที่ชอบนะครับโอ้สมัยก่อนพี่เจี๊ยบเคยไปก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้อนุสาวรีย์ไหม
ครับ ครับ สาวรีไปสิครับ
โอ้โห ถ้วยละ 5 บาท
ยุคนั้นเนี่ย
3 บาท
ยุคนั้นเนี่ยแค่2 บาท3 บาท
อืม
แล้วก็ คือมันดังมากอ่ะกระแสดังมากจนกระทั่งเราต้องแบบเฮ้ยต้องไปลอง
เออ อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรือพายใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่
อยู่ในคลองตรงนั้นแหละ
ในคลองตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับแล้วก็
ใช่ ใช่
ครั้งแรกที่ไปลองอ่ะ อยากให้ลองนึกภาพตามดูนะครับคนรอคิวกันเพียบเลยและน้ำเนี่ยสมัยนั้นนะครับ
อืม อืม
สีนะฮะจำได้ไหมพี่ต่อ
<laughs> ดำปีเลย
ดำปีเลยฮะ แล้วบางทีก็มีกลิ่นแต่พวกเราก็ไม่สนเนี่ยเพราะว่าความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยเนี่ย
ใช่ ไม่สนไม่สน ใช่ ใช่โหกองจานกองอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ
<laughs> ก็เป็นความประทับใจซึ่งตอนเนี้ยเห็นที่ไหนเนี่ยก็ยังอยากทานยิ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ในห้างก็เริ่มมีก๋วยเตี๋ยวประเภท
ครับ อ่าครับ
น้ำตกแต่เป็นเนื้อที่ดีๆนะหลายร้านที่ก็มีคอนฟ
อ่า ฮะ ครับ
lict กันด้วยนะ
ครับครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดนะพี่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเนี้ยชามละ400ก็มีแล้วนะ
ก็เขาบอกว่า กินตามจริตของเราแต่ถามว่าเราก็อย่างน้อยก็อยากลองสักครั้งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนั่นแหละครับ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยครับต้องบอกอย่างนี้ครับคือผมมาปรับเรื่องวิธีการ
ทาน
ทานแบบใหม่ก็คือวันนี้
ครับ
พยายามทานวันละมื้อ
อืม
มาแล้วปรากฏว่า มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
เขาบอกว่า ยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดี ลองมาศึกษาดูแต่ว่าถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวโอกาสน่าจะมาเจาะลึกให้ฟัง
เป็น fasting ใช่ไหม
ใช่ครับ fasting ก็คือการหยุดทานอาหารนะครับ
เป็น fasting แต่จริงๆแล้วโอ้มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ
ครับ
ก็แต่ก่อนจัดรายการวิทยุก็พูดเรื่องเนี้ยเยอะครับมีได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ketogenic ค่อนข้างเยอะมีเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสิ่งที่พี่เจี๊ยบรู้มาที่เรารู้มาอาจจะมีข้อขัดแย้ง
ครับ อืม อืม
มีอะไรมาถกเถียงกันก็เป็นความรู้นะครับ
ครับ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็พวกเราสองคนเนี่ยก็เป็น แล้วก็ทุกๆคนที่ นั่งดูคลิปนี้อยู่ด้วยเนี่ย
อืม
พวกเราก็เป็นนักเดินทางผ่านเวลาเหมือนกันทั้งคู่
อ่าใช่ใช่
เผลอแป๊บเดียวเนี่ย เวลาผ่านมาเร็วมาก
ใช่
แล้วบางทีเราก็เฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นช่วงเวลานับ10 ปีอะเราลืมดูแลสุขภาพตัวเราเองว่ะ
อืม รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้นั่นแหละครับแล้วก็ล่าสุดมีเพื่อนส่ง
<laughs> รู้งี้จริง
ตารางของ ค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลในแต่ละที่มาให้เราดูอะ ว่าโรงพยาบาลนี้ราคาเท่านี้นะต่อคืน
โอ้โห
ครับอยากจะบอกครับพี่ต่อ
เจ็บปวดเลยกัน
ต้องรีบกลับมาดูแลสุขภาพ
อืม
ณเวลานี้ทันทีครับคือ ดูแลตัวเองก่อนที่จะต้องแบบไม่อยากให้เป็นภาระ
อืม จะ ก่อนที่จะเป็นลุงก่อนจะรู้งี้
ลูก ก่อนที่จะรู้งี้ครับก่อนที่จะพูดคำว่ารู้งี้
ดูแลสุขภาพดีกว่า
นะครับ ใช่ครับ
อืม โอ้ แพงจริงพี่แล้วผมก็น่าแปลกใจนะ
อืม
พี่สังเกตมันออกข่าวบ่อยๆเกี่ยวกับ มีเพื่อนผมคนนึงตั้งคำถามมาดีมากมันจะมีข่าวเรื่องคุณหมอ
ครับ ครับ
ที่มีคอนฟ lict กับ ผู้ป่วย
ครับ
หลายๆช่วงก่อนนี้เราจะได้เห็นหลายๆข่าวเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามเอ๊ะ
ครับ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวกับผมนะเขาตั้งคำถามแล้วผมก็นั่งฟังแล้วก็เก็บเรื่องนี้มันน่าคิดก็คือบอกว่า
ครับ
คุณหมอพวกนี้เขาจบ จบที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันจบมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าโรงพยาบาลรัฐจะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน
อืม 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 อืม
มันจะอีกแบบหนึ่งเนี่ยอยากรู้ว่าเขาเรียนที่เดียวกันมาหรือเปล่าเพราะมันต่างกันมากโรงแรมเอกชนนี่จะบอกเป็นยังไงพูดคุยเล่าทุกอาการคุณเป็นอาการนู้นแต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ไปอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับระบบสาธารณสุขเนี่ย
อืมอันนี้น่าคิด
มันมีเรื่องที่อยู่ในใจเราเยอะ
อืม
ไว้คุยกัน
ใช่ใช่
ตอนต่อไปครับวันนี้เราคุยเรื่องอาหารแล้วก็
ใช่ใช่
หิวแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
อย่าทานครับตอนกลางคืน
<laughs>
ถ้าเราไม่ได้มีหน้าที่การทำงานตอนกลางคืนนะครับเพราะว่า
อืมอืม
ทานไปแล้วเราไม่ได้ใช้ครับ
อืม
พอทานแล้วเราไม่ได้ใช้มันก็กลายเป็นไขมันที่มันสะสมตามเหนียงตาม
ครับ
นั่นแหละครับนอนครับ
นอน
นะครับดูรายการเราเสร็จแล้วครับไม่มีภารกิจอะไรก็นอนนะครับ
นอนดีกว่านอนดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับถ้าหิวก็ตอนดึกๆก็ หลอกร่างกายด้วยน้ำเปล่า
อืม อืม
นะครับ
อัดเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าสุขภาพนะ
ครับ
หาซื้อไม่ได้นะครับสุขภาพดีคุณต้องดูแลตัวเองเองนะครับ
ใช่ครับแล้วก็สะสมในเรื่องของการดูแลที่ถูกต้องด้วย
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ผมเจี๊ยบ PisutSubvijittra ครับ
กับผมดรสามภาพวิลาคมินครับ
อ่าครับผม
ก็คงต้องลาไปก่อนนะ
ครับผมครับ
เราให้ดูเป็นไตเติ้ลสัก3 EP ก่อนเดี๋ยว EP ต่อไปใครสนใจอยากให้เราคุยเรื่องอะไรเอาความรู้เรื่องอะไรมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาเอาข้อมูลมาแล้วเราจะมาพูดคุยกันหาข้อมูลมาคุยกันนะครับ
โอเค ครับ ครับครับครับผมเราพบกันใหม่ครับ
ครับผม